แต่กูบอกเลย Haaland บวกสิบตัวนี้ ว่าที่แชมป์บัลลงดอร์ครับคุณน้อง Acer Predator Helios เร็วแรงด้วยขุมพลัง Intel Core ไอ เก้า Generation สิบสาม ภาพคมชัด อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ลื่นไหลจนเกรียนแตก โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆกันด้วยนะครับ หลังจากที่คลิปล่าสุดผมรีวิวทีมแมนซิตี้ไปว่าที่triple แชมป์ ว่าที่แชมป์ ยู ซี แอล แต่มันมีอีกหนึ่งกระแสครับทุกคน จริงๆแล้วอะ Haaland มาผมเคยเหมือนอัดคลิปรีวิวไปแล้วด้วย แต่ซึ่งนั่นแบบมันเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับ ปีที่แล้วครับก็คือปี สองพันยี่สิบสอง เลยที่ผมได้รีวิว Haaland ไปบวกสิบ ซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันครับ Haaland เป็นดาวซันโวพรีเมียร์ลีกเป็นดาวซันโว ยู ซี แอล ครับ ว่าที่แชมป์บัลลงดอร์ถ้าเกิดเมสซี่ไม่ได้ ใช่ตอนนี้เมสซี่มันเป็นเต็งหนึ่งมากกว่า แต่กูบอกเลย Haaland บวกสิบตัวนี้ ว่าที่แชมป์บัลลงดอร์ครับคุณน้อง เดี๋ยวเอาทำรูปปกนะ Haaland ถือถ้วย ยู ซี แอล เลย ที่แม่งใส่หัวอ่ะทุกคน เฮ้จริงๆแล้ว patch เนี้ย patch ใหม่อ่ะคือผมอ่ะจุดจุดประสงค์ของผมคือ ผมอ่ะอยากลองเล่นนักเตะที่ผมคือ Haaland เป็นตัวที่คมมากเนาะตั้งแต่ที่ได้ลองรีวิวได้ลองเล่นเนาะคือขวาอาจจะแค่สามแต่คือซ้ายเนี่ยคมมาก นะครับบวกสิบที่คมมากแล้วเราใส่พลังแฝงอะไรได้กันด้วยเนาะก็คือเลยใส่ลูกโหม่งไปเนี่ยครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้เนาะบวกสิบอะนะครับมันสามารถเพิ่มพลังแฝงได้ฟรีๆหนึ่งอันเนาะสามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเป็นบวกสิบนะครับซึ่ง Haaland สิบเก้า ยู บวกสิบผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครมีหรอก นะครับคือจริงๆอ่ะตอนนี้มันเป็น patch ใหม่แล้วมันเป็น patch ของการที่เขาไม่ยิงไกลกันแล้วเนาะไม่ยิงไกลไม่ยิงปั่น นะครับเพราะมันยิงเข้ายากนะครับ ก็เน้นเลี้ยงเขาเรียกเน้นเน้นเจาะกลางไงครับนะครับเขาเรียกว่าอะไร finesse shot อะไรประมาณน่ะเนาะ ก็คือว่าอาจจะยิงกันน้อยลงเนาะ patch นี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงได้เล่นแล้วก็คือเม็ดหนึ่งอาจจะจบเลยเพราะว่ามันยิงกันยากจริงๆกองหลังก็ดีขึ้นนะครับกองหลังก็เล่นง่ายขึ้นนะครับการยิงก็ยิงยากขึ้น กลายเป็นว่าเม็ดหนึ่งอาจจะจบเกมกันได้เลยนะครับสำหรับ patch นี้ เนาะใครได้ลองเล่นแล้วก็ Comment กันมาได้แต่วันนี้กูผมแม่กูเฉยจะมาลองเออร์ลิงเบล Haaland ว่าที่บัลลงดอร์โกลเด้นบอล นะครับในวัยกลัดมันเพียงอายุแค่เท่าไหร่วะทุกคน คือเอาเป็นว่ายี่สิบต้นๆผมจำไม่ได้เดี๋ยวมั่วนะครับก็ Haaland ครับตัวนี้ผมบอกเลยว่า บอร์ดเวย์ซื้อมาแพงเนาะราคานอกค่อนข้างแพงราคา M ข้างในก็ล้านหกนะครับราคานอกก็ก็สูงพอควรครับหลายหมื่นหลายหมื่นบาทนะครับก็เนี่ยครับ speed ต้นร้อยสามสิบเจ็ด Haaland เป็นตัวที่ speed ต้นเร็วมากความเร็วอาจจะแบบวิ่งไปนานๆอาจจะแบบโดนกองหลังแซงได้แต่คือก็ speed ต้นคือเขาเรียกได้ first touch นะหายครับ นะครับ speed ต้นร้อยสามสิบเจ็ดจบสกอร์ร้อยสี่สิบเนี่ยแหละครับสิ่งที่ผมอยากลองที่สุดคือการจบสกอร์ของมันนะครับร้อยสี่สิบพลังการยิงร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยครับยิงไกลไม่จำเป็นครับแพทนี้ยิงไกลยิงโค้งเนี่ยไม่จำเป็นครับน้องรักเน้นจบสกอร์ความเร็วนะครับเลี้ยงบอลอะไรเงี้ยไปกับบอลได้ดีควบคุมบอลอะไรเงี้ยครับคล่องตัว นะครับและความแข็งแกร่งเนี่ยต้องมีรูปร่างหนาความแข็งแกร่งร้อยสามสิบไม้หน้าสามตีแม่งไม่ลงเนี่ยควบคุมอารมณ์วันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในเกมมันส่งผลอะไรบ้างกับ กับการเล่นของเรานะครับเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะใช้แผนนี้เลย นะครับทุกคนไปลองดูกันครับว่าแพทใหม่กับนักเตะที่จบสกอร์ถึงร้อยสี่สิบเนี่ย มันจะดีขึ้นไหมเพราะว่าอย่างที่ได้เรียนตอนต้นคลิปเราไม่มียิงไกลเราไม่มีลูกปั่นกันอีกต่อไปแล้วหลังจากนี้มันอาจจะมีแต่มันคงเข้ายากมากๆเอาจริงนะอีกลูกหนึ่งที่แบบแม่งตัดไปเลยคือลูก low shot ลูก low shot ก็ ยิงยากอะแต่ก่อนนี่หันหลังให้โก low shot ยังเข้าใช่ไหมเดี๋ยวนี้ low shot นี่คือแบบเยี่ยวกูยังแรงกว่าครับทุกคนมาเดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคนว่ามันจะเข้มขนาดไหน ไปไปดูกันในเกมครับผม โรนัลโย Haaland ใจเย็นเพื่อนมันปิดมึงอยู่ Haaland อ้าวยังไง Haaland ลูกปั่นอ้าว ทุกคนยิงไกลมันก็ เฮ้ยจากตอนแรกที่ผมบอกลูกปั่นลูกยิงไกลตัดไปเลยแต่ว่า อ่ะมันก็เหมือนยังพอได้นะ มาลูกแรกกูได้ปั่นเฉยเนาะมันคือแบบมันยิงตามความรู้สึกไงมันไม่มีตัวประกบไงทุกคนเมื่อกี้ คือเป็นแพทเก่าผมก็ยิงเงี้ยแหละเออแต่เท่าที่ดูแล้วลูกมันเบาลงครับลูกปั่นมันเบาลงอ่ะแต่ลองดูใหม่ลองดูใหม่ลองดูใหม่ Power shot โอ้โห power shot หน้าเกือบพัง Haaland บอกหน้ามือเกือบพังนะ ซินเชนโก้ยังไง power shot อุ้ยตรงโก ตรงโก อันนี้คือยิงให้ดูเอาเท่เฉยๆครับทุกคนไม่มีอะไร เนี่ยครับรู้แหละมันยิงยากทุกคน อ่าจะ power shot อีกแล้วจะ power shot อีกแล้วกู ไป ไปแล้ว Haaland ลูกนี้ power shot เขียวอุ้ย เขียวจ่อยังไม่เข้าเลยกูน่ายิงดีๆแต่เอาจริงนะเท่าที่ผมแบบถามหลายๆคนมาเขาบอกไม่จำเป็นหรอก power shot อะจริงๆ คือมันมันใช้ยาก มันใช้ยากแล้วแบบมันไม่ใช่กดติดแล้วมันจะเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นครับทุกคน มันใช้ยากเมื่อกี้ผมกดเขียวจ่อเลยเห็นปะแม่งไม่เข้าไอเวน เออร์ลิง Haaland นี่ไงล่ะรอจบสกอร์อย่างนี้หูน้องแม่งเอาพี่พุ่งตรงนะ ไฮไลท์อ่ะแม่งอาจจะมีจังหวะที่แบบเฮ้ยยิงไม่เข้าบ้างอะไรบ้างนะ เพราะว่า ไฮไลท์แม่งหายากจริง คือนี่ขนาดผมรู้สึกผมเล่นกับแบบคนที่แบบไม่ได้เก่งมากนะแต่การที่จะยิงแต่ละลูกอ่ะ ไม่ไม่ง่ายเลยเว้ย ไม่ไม่ง่ายจริง แพทนี้จะยิงแต่ละลูกคือแม่งยากมาก และด้วยด้วยความที่แบบเราจำเป็นต้องแบบปั้นตัวเดียวไง เราจำเป็นที่จะโอ้โหไอสัตว์ชนคานอีกมึงไม่เข้าให้กูไปนะ มันจำเป็นที่จะต้องแบบ แบบเขาเรียกอะไรแบบ พยายามปั้นความเก่งกาจของตัวที่เราจะรีวิว จะรีวิวเอ้ยยังไงอยู่ assist ได้ไหมอ่ะ assist ก่อนแล้วกัน เอาได้อยู่ได้อยู่ อือหือไอสัตว์มึงก็ไม่ให้กูเข้าหน่อยเนาะ เออร์ลิงเบล Haaland โอ้โหแซง เออร์ลิงเบล Haaland ยิงเรียบร้อย เสาแรกปั่นด้วยซ้ายโอ้โหแต่แบบแม่งวิ่งเหมือนตัวจริงเนี่ยทุกคนตัวใหญ่ๆวิ่งเร็วๆแม่งควบดูดิ แล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับว่าขวายิงกากครับ อ่าไปครับเอ้าลื่นเฉยเออร์ลิงเบลโอ้โหดูท่าวิ่งเนี่ยเหมือนชีวิตจริงเลยทุกคน ท่าวิ่งแม่งเหมือนแบบเหมือนชีวิตจริงโอ้โหคมเหี้ยๆน้อง เนี่ยแหละครับ patch ใหม่เขายิงกันประมาณเนี้ย patch ใหม่คือมันยิงเต็มข้อไปเลยไม่ต้องมากังวล low shot หรือว่าอะไรครับ ซัดเลยหลุดเดี่ยวคือใส่เลยครึ่งหลอด มา Haaland กูเริ่มยิงแล้ว Haaland บอก คมจริงคมจริงตัวใหญ่ด้วย มา ว่าที่บัลลงดอร์ ไอหนุ่มสามแชมป์ว่าที่บัลลงดอร์ ยิงโอ้โห power shot น้อง power ชิ้น ซองแตกน้อง อันนี้อันนี้อันนี้ผมกดไม่เขียวใช่ไหมเหมือนเหมือนน่าจะกดเหลืองๆนะไม่ติดเขียวนะติดเหลืองขี้อะอะไรอะ นี่ฮะแต่ปัดไม่ออกกับซองแตก ไป Haaland ไปครับ Haaland Haaland อู้ไม่เข้า ออกเอง อ่าไป อีกจังหวะไป Haaland Haaland ขวาโอ้โหหายเหมือนกันว่ะ คือถ้าเกิดแบบมันเหมือนแบบ เหมือนเกมเกมตอนเนี้ยถ้าเกิดได้จังหวะจบสกอร์แบบจอๆอ่ะมันโอกาสมันเข้าเยอะที่ผมอยากยิง low shot นะแต่กลัวไม่ได้ไฮไลท์ตอนเนี้ยคือถ้าเกิดเอาเท่อะเดี๋ยวแม่งไม่ได้ไฮไลท์ทุกคน low shot เอาจริงผมเล่น rank มาทุกคนใช้น้อยมาก ไม่เยอะครับ ไป Haaland โอ้โหสวย power shot โอ้ไม่น่าเล่นน้อง เนี่ยแหละครับผลของ power shot ไอ้สัตว์เนี่ยกูจะเอาไฮไลท์ power shot นี่คือเข้าอยู่ลูกเดียวน้อง ยังไง Haaland อยู่ไหน เรียบร้อยดิจ่อขนาดนี้ Haaland ดิคือแต่ว่า Haaland ถ้าเกิดผมได้จบสกอร์แบบจ่อๆเงี้ยแม่งยังไม่พลาดเลยนะ ยังไม่พลาดเมียลูก power shot ที่ผมพยายามจะยิงเอาแอคเอาหล่อเนี่ยยังไม่ได้ครับ แต่ก็ลูกพวกนี้คือพลาดยากมากทุกคน จ่อๆคือหาย ไป Haaland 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 ใส่ตรง Haaland ส่งพี่เหยินพี่เหยินส่งกลับ Haaland Haaland ขวาเอาหายด้วย ขวาสามก็หายคือเหมือนแพทนี้ถ้าเกิดยิงจ่อๆอ่ะ โอกาสมันเข้าเยอะเว้ยแต่ถ้าเกิดเริ่มไกลมานิดนึงแล้วปุ๊บมึงอย่าหวังเข้าครับแพทนี้ มึงยิงให้มันตรงกรอบก็พออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยไป Haaland โอ้แม่งปิดเหี้ยอะไร Haaland กูอยู่นั่นอ่ะโอ้แซงโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเถอะโอเค โหนี่ขนาดมันเอาตัวกองหลังวิ่งลงปิด Haaland ผมแล้วนะ แซงชัดๆ speed ต้น ตัวใหญ่ speed ต้นดีแต่ตอนนี้ผมเลิกยิงแล้วนะไอ้ power shot อะทุกคน อืม แม่งเก็บไว้ยิงคนเดียวนะมึงอะชิบหายง้างช้าขนาดนี้ Haaland เอาอีกดอกเอาอีกดอก Haaland เอาไอ้เหี้ย กดไม่ติดยัดกระเบื้อง โอเคครับผมทุกคน ผมบอกเลยว่าแพทใหม่เป็นการหาไฮไลท์ที่โคตรยาก และลูก power shot ที่ทุกคนแบบตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอะเนาะใครๆก็พูดถึงใครๆก็สอนยิงอะไรอย่างเงี้ยผมพูดจริงนะเว้ยการใช้งานจริงแม่งโคตรยากเลยอะ คือบางทีกดให้เขียวก็ยากแล้ว ใช่ป่ะกดให้ได้ยิงไม่โดนเข้าบอลก็ยากแล้วเพราะแม่งเข้าง้างช้า กดให้ ไม่โดนเข้าบอลก่อนยิงกดให้เขียว แล้วยังต้องมาลุ้นอีกว่าแม่งจะเข้าไหมจะโดนเซฟไหมจะตรงกรอบไหมสำหรับผมนะผมแนะนำว่า ถ้าเกิด power shot ยังยากเล่นยากอยู่เนี่ยผมว่าเล่นธรรมดาดีกว่าเนี่ยเพราะจริงๆผมก็มีไฮไลท์ power shot อยู่บ้างเข้าแค่ลูกเดียวนอกนั้นแม่งไม่เข้าเลยยิงแป๊กบ้างยิงเซฟบ้างยิงออกบ้างนะครับแต่ผมบอกเลยว่า Haaland เท่าที่เล่นนะจบสกอร์ร้อยสิบ คมขึ้นคมในที่นี้คือเอาจริงเหมือนเป็นตาม meta ตาม patch อะแม่งยิงหน้ากรอบอะหน้าโกอะมันยิงหน้าโกคือมันหายครับทุกคนเนาะก็ คิดเห็นไงกับ Haaland บวกสิบตัวนี้อยู่ในมือผมแล้วมันอ่อนลงหรือเปล่าก็ Comment กันได้ครับทุกคนขอบคุณทุกคนครับที่กดไลค์กดติดตามกันครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะไปละบ๊ายบายเจอกัน